สวัสดีค่ะ น้องไม่ได้อัปโหลดคลิปเลยใช่ไหมคะ เดี๋ยววันนี้น้องมาอัพ สิบคุณหินที่ได้รับความนิยมมากที่สุด เอาเอาสิบชนิดก็พอเนาะคร่าวๆแบบว่าอันดับต้นๆที่แบบว่า ทุกคนเป็นที่รู้จักและก็ชื่นชอบนะคะอ่ามาเริ่มต้นที่หินไหมทองกันนี่เลย หินไหมทองนะคะ อันดับหนึ่งนี่ไหมทองจริงๆและราคาก็จะโดดกว่าชนิดอื่นๆด้วย มีคำถามมาถามเยอะเหมือนกันว่าทำไมหินไหมทองถึงแพงกว่าชนิดอื่นๆ ก็ชั่งกรัมมาทุกๆชนิดตามนี้ชั่งกรัมนะคะ แต่เพียงแค่ว่าราคากรัมและความนิยมและการหาสรรหาหรือว่า เป็นเหมือนเขาเรียกอะไรดี เป็นธรรมชาติเงี้ยค่ะ หายากแล้วก็ราคาก็เลยจะค่อนข้างที่จะสูงนะคะ ไหมทองอันดับหนึ่งเนาะ อ่าไซส์สิบสองมิลน้องจัดโปรให้ สามพันห้าร้อย นะคะ นี่เลยอ่าต่อไปก็ไหมเงินก็ได้รับความนิยมเยอะเหมือนกัน ร่ำรวยเงินทองเนาะ ไหมเงินก็น้องไซส์สิบสองมิลก็จัดโปรให้ที่ สองพันห้าร้อย นะคะ เส้นนี้เนาะ ก็ต่อมาก็มีไหมเขียวเนาะ ไหมเขียวก็สิบสองมิล สองพันห้าร้อย เหมือนกัน ก็ได้รับความนิยมเหมือนกัน สาม สามอันดับต้นๆก็จะเป็นตระกูลไหมทั้งนั้นนะคะ เนี่ยค่ะ อย่างไหมนาคก็เหมือนกันไซส์สิบสองมิล สามพัน เนี่ยค่ะ เส้นนี้สวยมากเลยนะ มีนาคแบบนาคสามสีเลยอะค่ะ นี่เลย แล้วก็ไคยาไนเนี่ย ไคยาไนก็ถือว่าเป็นหินอ่าอันดับต้นๆที่ได้รับความนิยมเหมือนกัน ไซส์สิบสองมิลจัดโปรให้ หนึ่งพันแปดร้อย นะคะ แล้วก็ไหมห้าสีเนาะ ไหมห้าสีก็ไซส์สิบสองมิลก็จัดโปรให้ที่ สามพัน เหมือนกันเนี่ย อันนี้แสงธรรมชาติเลยนะ สวยนะ อย่าง Moonstone นะ หินแห่งความรัก คนรัก คนเมตตา คนอุปถัมภ์เนาะ อย่าง Moonstone ก็จัดโปรให้ไซส์สิบสองมิลที่ หนึ่งพันแปดร้อย บาท ก็ได้รับความนิยม Rose Quartz มาดามกัสกาเนี่ยค่ะ อันนี้ก็ หนึ่งพันแปดร้อย บาท ก็ ก็มี Super Seven เนาะ ที่คนนิยมเหมือนกัน ตัวนี้ไซส์สิบสองมิลจัดโปรให้ที่ สองพันห้าร้อย เหมือนกันนะคะ สวยมากนี่ แล้วก็ซูเปอร์ยี่สิบสามนี่ Super Seven Super ยี่สิบสามนี่ความแตกต่างก็จะประมาณนี้แร่ยี่สิบสามชนิด อันนี้แร่เจ็ดชนิดเนาะ นี่ก็เหมือนกัน อ่า อันนี้น้องจัดโปรให้ไซส์สิบสอง จัดโปรให้ที่ สองพัน นะคะ Amethyst นี่ นี่ก็ได้รับความนิยมเหมือนกัน Amethyst ไซส์สิบสองมิลอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อย บาทนะคะ ทัวมาลีนนี่ อันนี้ก็ไซส์สิบสอง หนึ่งพันแปดร้อย บาทเช่นกัน อันนี้ก็คือคร่าวๆนะคะ ได้แบบว่า สิบ อันดับต้นๆเนาะ ที่แบบว่าได้รับความนิยมมาก เดี๋ยวเราเพิ่มเติมโทนสีฟ้าหน่อย วันนี้มีแต่คนถามโทนสีฟ้ามา อ่าลาลิมาน้องจัดโปรให้ที่ สองพันห้าร้อย นะคะ ไซส์ สิบสอง มิลเนาะ ก็จะมีสตรอเบอรี่ควอตเนี่ยค่ะ สวยมาก อันนี้ก็ หนึ่งพันห้าร้อย บาท ไซส์ส่วนใหญ่จะเป็นไซส์ สิบสอง ทั้งหมดนะคะ แล้วก็บูเรสอาเกตก็ หนึ่งพัน บาทนะคะ อะความารีนนี่ก็ หนึ่งพัน บาท แล้วก็มีอ่าหินนางฟ้าเนาะ เหลือชิ้นเดียวแล้วนะ อันนี้ก็ หนึ่งพัน บาท ก็มีนี่อ่าหินไหมฟ้าพิรุณเนาะ มีสองสีนะ สีใสกับสีเข้ม อันนี้น้องโรตีก็จัดโปรให้ หนึ่งพันแปดร้อย บาทเช่นกันเนาะ อ่า แล้วตัวมาใหม่นี่เลยค่ะ โรโดไนท์แบบติดลายเกรด A เกรดสวยสีธรรมชาติเลยนะคะ สีธรรมชาติเลย ไซส์ สิบสอง มิล จัดโปรให้ที่ หนึ่งพันแปดร้อย บาทเช่นกันเนาะ แล้วก็มีคริสโตโครานี่ อันนี้สวยมากจริง ตัวนี้น้อง สิบสอง มิล จัดโปรให้ที่ สองพันห้าร้อย เหมือนกัน เนี่ยค่ะ เหมือนลูกโลก สวย อันนี้สวย อันนี้เกรดสวยเลย แล้วก็นี่ไหมเศรษฐีเนาะ ไหมเศรษฐี ชิ้นนี้ก็จัดโปรให้ไซส์ สิบสอง สามพัน เช่นกัน พี่ๆชอบชิ้นไหนก็ลองสอบถามเข้ามาได้ตลอดเลยนะคะ และเดี๋ยวยังไงน้องส่งภาพส่งรายละเอียดส่งความหมายเพิ่มเติมให้นะคะ สามารถวัดรอบแขนมาได้ เดี๋ยวน้องจะทำให้ได้ใส่ได้พอดีเลยค่ะ คลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ เฮงๆรวยๆปังๆทุกคนเลยนะคะ